สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องศิลปินญี่ปุ่นที่มาแรงมากๆตอนนี้ Fujii Kaze ค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ เป็นปรากฏการณ์จริงๆอะนะ ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในบ้านเราด้วย
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากบทความ Fujii Kaze ปรากฏการณ์ดนตรีแห่งยุค กับข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ อยากจะชวนคุยว่า เอ๊ะ อะไรทำให้เขาโดดเด่น แล้วทำไมดังไปทั่วโลกได้ แล้วก็ความผูกพันกับแฟนเพลงไทยนี่ก็น่าสนใจมาก
อืม จริงครับ จุดเด่นมาก ๆ เลยก็คือเรื่องการผสมผสานดนตรีหลาย ๆ แนว ทั้งป๊อป R&B โซลแจ๊สคือมันลงตัวมาก
ๆ แล้วบุคลิกเขาด้วยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากๆ
ๆ ครับผม บวกกับเพลงไวรัลอย่างชินุโนกะอิวาอันนั้นคือจุดพลุจริง
งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักเขากันก่อนดีไหมคะ คาเซกนี่เกิดปี 1997
ๆ ครับ ที่ซาโตโชะโอกายามะ เป็นเมืองเล็ก ๆ หน่อย
แล้วก็เป็นลูกคนสุดท้องด้วยใช่ไหมคะ ในบรรดาพี่น้อง 4 คนที่ชื่อเกี่ยวกับธรรมชาติหมดเลย อันนี้น่ารักดี
ใช่ครับ พื้นฐานดนตรีนี่แน่นมาตั้งแต่เด็กเลย เล่นเปียโนมาตลอด แล้วก็ฟังเพลงหลากหลายมากจริง ๆ ครับ ทั้งคลาสสิก แจ๊สโซล R&B ป๊อปตะวันตก คือซึมซับมาเยอะ
อ๋อ ที่เริ่มเป็นที่รู้จักก็เพราะ cover เปียโนลง YouTube ก่อนเดบิวต์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ตรงนั้นก็เริ่มฉายแววแล้วล่ะ
แล้วพอเข้าวงการนี้เหมือนติดจรวดเลยนะคะ Spotify เลือกเป็น Early Noise 2020 เลย
ครับ อันนั้นก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ บ่งบอกว่า เออ คนนี้น่าจับตาในระดับสากล
แล้วก็ออกอัลบั้มแรก Help Ever Hurt Never ปี 2020 เลย
ครับผม มีเพลงฮิตอย่างนันนันโมยวา แต่ที่พีคสุดๆ ก็คือชินุโนกะอีวาจากอัลบั้มนี้แหละครับ ที่มันกลับมาไวรัลเปรี้ยงปร้างใน TikTok ปี 2022
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก คือเพลงปล่อยมาตั้ง 2 ปีแล้ว ทำไมอยู่ๆถึงกลับมาดังได้ขนาดนั้น มีใครพอจะอธิบายได้ไหมคะ
ในบทความไม่ได้เจาะจงเป๊ะๆนะครับ แต่ก็น่าจะเพราะว่าเมโลดี้กับเนื้อหามันอาจจะไปคลิกกับคนในช่วงนั้นพอดี บวกกับพลังของ TikTok นี่แหละที่มันกระจายเพลงไปเร็วมาก แล้วก็เข้าถึงคนกลุ่มใหม่ๆ ได้เยอะจริง
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มีอัลบั้ม 2 Love All Serve All ปี 2022
ๆ ครับ อันนั้นก็มีเพลงดังๆ อีกอย่าง อย่างมัตสึริหรือว่าคิราริที่ประกอบโฆษณา Honda ไงครับ
อ๋อ จำได้ค่ะ เพลงนั้นเพราะมาก
แล้วก็ยังมีอัลบั้ม Cover Love or Cover All อีกก็โชว์ความสามารถไปอีกแบบ
แสดงว่าสไตล์ดนตรีเขาคือจุดแข็งจริง ๆ เลย การผสมผสานหลาย ๆ แนวเนี่ย มันทำให้แตกต่างยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่จับมารวมกันเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการหลอมรวมที่แบบเนียนมาก อย่างการใช้คอร์ดเปียโนซับซ้อนแบบแจ๊สมาอยู่ในเพลงป๊อป หรือการร้องแบบโซล R&B ที่เป็นสไตล์ของเขาเลย
มีการใช้ภาษาอังกฤษแทรกเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมทำให้เพลงมันอินเตอร์ขึ้น เข้าถึงง่าย แต่ก็ยังมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็เสียงเปียโนที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ อันนี้ขาดไม่ได้เลย
นอกจากเพลงแล้วบุคลิกนี่ก็มีส่วนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ดูถ่อมตัวติดดิน รักธรรมชาติ แต่ก็ดูมีโลกส่วนตัวเหมือนกัน
ใช่ครับ ตรงนี้น่าสนใจ คือดูสบายๆเป็นกันเองนะ แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยทุกอย่าง มันทำให้ดูจริงใจดีครับ เหมือนที่เราเห็นจากงานอดิเรกเขา พวกฟังเพลง เล่นเปียโน อ่านหนังสือ อยู่กับธรรมชาติ
แฟชั่นก็เหมือนกันเนอะ ดูสบายๆ เสื้อ oversize สี earth tone เรียบ
ครับ มีสไตล์นิด ๆ แต่ไม่เยอะ ไม่ปรุงแต่ง มันเลยทำให้รู้สึกว่า เออ คนนี้เข้าถึงง่ายนะ
ๆ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่แฟนๆ ชาวไทยน่าจะอินกันมากก็คือความผูกพันพิเศษกับบ้านเรา จุดเริ่มต้นก็คือชินุโนกะเอว่าที่ไวรัลในไทยด้วย
ใช่ครับ เพลงนั้นคือประตูบานแรกเลยจริง ๆ พอดังปุ๊บ คนก็เริ่มไปหาเพลงอื่นฟังตามกันมา
แล้วโมเมนต์ที่พีคสุดๆ ก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่กรุงเทพปลายปี 2023 ใช่ไหมคะ บัตรหมดเร็วมาก
โอ้โห ใช่เลยครับ อันนั้นเป็นอะไรที่ฮือฮามาก โดยเฉพาะตอนที่เขาใส่ชุดไทยประยุกต์สีขาวขึ้นมาร้องเพลงคิราริ
จำได้ค่ะ ภาพนั้นคือแบบไวรัลเป็นทั่วเลย ประทับใจมากจริง
ถูกต้องครับ มันแสดงถึงความใส่ใจให้เกียรติวัฒนธรรมเรามาก ๆ และยังพยายามพูดภาษาไทยอีกนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ๆ มีรักนะจุ๊บๆด้วยนะคะ
หัวเราะ ใช่ใช่ไอ้เล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้แหละครับ มันซื้อใจคนดูได้จริง ๆ รู้สึกว่าเขามาด้วยใจ บวกกับการแสดงที่แบบ โอ้โห พลังเยอะมาก โซโล่เปียโนนี่สุดยอด
บรรยากาศก็ดูอบอุ่นเป็นกันเองมาก
ครับ มันคือความทุ่มเทจริง ๆ เหมือนตอนคอนเสิร์ตใหญ่ที่ญี่ปุ่นปี 2022 Love All Surf All Stadium Live ที่มีข่าวว่าเล่นกลางสายฝนเลยนะ
ๆ โห สุดยอดเลยค่ะ
นั่นแหละครับ ความเป็นมืออาชีพ และก็การสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดีย ถึงจะไม่บ่อย แต่ก็ดูจริงใจตลอด
ถ้าให้สรุปสั้นๆ ความสำเร็จของ Fujii Kaze ก็คือ ส่วนผสมของพรสวรรค์ทางดนตรี บุคลิกที่ถ่อมตัว เป็นกันเอง แล้วก็การสร้างความผูกพันจริง ๆ กับแฟนเพลง โดยเฉพาะที่แสดงออกกับแฟนชาวไทยนี่ชัดเจนมาก
ครับผม แล้วก็มีอีกมุมที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือนอกจากเพลงจะเพราะแล้วเนี่ย ถ้าลองไปฟังเนื้อหาดีๆ อย่างเพลงฮานะที่แปลว่าดอกไม้
ๆ อ๋อ ค่ะ
มันเหมือนมีข้อคิดซ่อนอยู่เรื่องการยอมรับความงามในแบบต่างๆ การเปลี่ยนแปลงอะไรแบบเนี้ยครับ ลองไปฟังกันดู อาจจะได้อะไรมากกว่าแค่ความบันเทิงก็ได้นะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นการบ้านให้ไปลองฟังกันดู ขอบคุณมากนะคะวันนี้
ยินดีครับ